สายฟูลทีมรายงานตัวครับคุณผู้ชมโอเคครับวันนี้จัดแบบนี้มาครับเรียกว่าเป็นทีมชาติเยอรมนีแล้วกันนะครับอินซีเล็กได้ข่าวว่าเวียดมานะครับน่าจะ ค่าพลังเนี่ยน่าจะ100 up นะผมว่าน่าจะยืนพื้นครับจัดมาว่างตรงนี้เลยนี่คือ full เยอรมันในทีมของผมนะครับ เพื่อนๆทำ full ทีมชาติหรือว่าอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้มาเดี๋ยวเราไปล่ากัน1เปิดฟรีกับอีก3ครั้งนะ300ทองครับคลิปนี้ขอสัก100ไลค์แล้วกันนะครับมาจัดทีมเพราะว่าบางคนเนี่ยผมไม่ได้ต่อสัญญาเล่นนะ ก็ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วแหละแต่แบบเราสายจัดทีมไว้ก่อนไงส่วนเปิดฟรีครับหลายคนน่าจะถามว่าตรงไหนก็อีเวนต์ AI ก่อนนะครับด้านล่างแล้วก็อันนี้ครับ J League เนี่ยเห็นไหม Japan เนี่ยไม่ใช่ J League นะโทษทีนะครับอาจจะเป็นหัวข้อ Japan นะแต่มันพวกเป็นพวก J League นะ J1 J2 ประมาณนั้นนะครับนี่ครับเห็นไหม 3,000 point นะครับได้เปิดฟรี1ครั้งก็ไปลุ้นกันได้สายฟรีอาจจะ1ครั้งแล้วก็ได้เวียดเลยนะครับมาไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวนี่ก็มีแพ็คใหม่มาด้วยกดโดนเฉยๆสายเล่นพวกตำนานใน J League นะก็จัดไปได้ครับมา แพ็คนี้สำหรับผมก็คนเดียวนะเวียดคนเดียวที่เหลือก็เอ้ยมาเล่นอะไรเนี่ยเด็กเก่าอาร์เซนอลด้วยมั้งเคยเป็นฝึกหัดไหมเคยเห็นรูปอยู่นะครับอยู่ดอร์ทมุนด์นะ แล้วก็โลเซลโซ่ว่ะ แล้วก็เนลสันเซเมโดมาด้วยนะโปรตุเกสนะครับที่เหลืออ๋อนี่คนนี้ของสเปอร์นะจอห์นสัน ที่เหลือผมก็ไม่รู้จักเลย นะครับอ๋อซิลินสกี้ของนาโปลีมา อยู่ทีมชาติโปแลนด์ ทีมชาติเดียวคิวอไม่ต้องพูดเยอะมาครับเปิดฟรีและนี่คือขอแบบคุ้มๆครับเวียดมีทั้งพลุมีทั้งบอลลูน มา เดี๋ยวถ้าออกเนี่ยบอกเลยว่าบันเทิง เฮ้ยออสเตรเลียปะเนี่ยเหลืองๆมาเนี่ย เบอร์9อ๋อยูเครนเมื่อกี้มีออสเตรเลียป่าวะ เบอร์9ยูเครนครับกองหน้าใครวะเนี่ย อะไรชุกๆนี่แหละนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่ามีออสเตรเลียไหม ทำไมผมเห็นเหมือนมีตัวออสเตรเลียเลยวะ นี่ไงมีจริงว่ะก็เสื้อเหลืองอะนะ ออสเตรเลียใช่ไหม ออสเตรเลียหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมอะน่าจะใช่นะ น่าใช่ออสเตรเลียนะ มาเหลือ3ครั้งคุณผู้ชมคิดว่า ไอ้สาย full team รายงานตัวเนี่ยจะออกสักครั้งไหมแบบคุ้มๆที่แบบ อยากได้ตัวที่อยากได้แล้วออกอะมา ให้รู้ดิ ว่าเวียดจะไม่ออก อันนี้ไม่มีทั้งพลุไม่มีทั้งบอลลูนนะครับ จะดีหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วเฮ้ยโปแลนด์ปะเนี่ย ทายผิดหมดอะ ทายสีผิดหมดอะ อะไรเนี่ย โคลัมเบีย โคลัมเบียใช่ไหม ทีมชาตินี้ก็ไม่ค่อยแม่นนะ น่าจะโคลัมเบียนะครับทีมเดียวกับพวกฮาเมสพวกกวาราโดพวกนี้ เดี๋ยวนะ โคลัมเบียจริงโคลัมเบียจริงเอ้ยเมื่อกี้เราก็เช็คได้นะ มา2ครั้งก็เจ๊งไปแล้วทุกคน ผมว่าแพ็คนี้ โคตรเจ๊งอะนะครับใครที่ผ่านได้ผมว่าผ่านดีกว่านะเปิดแค่เปิดฟรีพอมา ลุ้นแค่เวียดพอนะครับ ถ้าสายสะสมอะ เฮ้ยข้างในเขียวเอาแล้ว ข้างในเขียวตัวบูทหรือเปล่า ข้างในเขียวตัว ใครล่ะครับเนี่ยจอห์นสันของสเปอร์ทีมชาติเวลครับโอ้โหหัวฟูมาเลยนะ มาว่ะ สุดจริงๆผมว่าผ่านเดี๋ยวทุกคนนะครับเก็บทองไว้เปิดสัปดาห์หน้าดีกว่าเดี๋ยวบอลลีกเขาเตะแล้วอาทิตย์เนี้ยอย่าเลย ผมว่าอย่าเลยว่ะ ผมว่าทีมชาตินี้ข้ามได้ข้ามนะทุกคนนะจะออกไหม cancel ก่อนนะ โอ้โหขอแค่เวียดยังไม่มาล่ะ อะไรครับเนี่ยเอาเว้ย ขอเธอเวียดตามสูตรเนี่ยมันจะมาสักสูตรไหม สุดท้ายครับ แล้วก็ท้ายสุดจริงๆเฮ้ย เบอร์10เสื้อขาวซิสกี้ โปแลนด์ก็มาแล้วไหนเวียดผม โอ้โหเจ๊งยับเอาย่อยหมดดูทรงแล้วนะครับขายทิ้งหมด อะไรครับเนี่ยเจอกันคลิปหน้าครับโคตรเจ๋งทุกคนอย่าไปเปิดนะผมว่าเก็บทองไว้ดีกว่า